คลิปนี้นะครับ ผมจะพามาชมที่ดินนะครับที่อยู่ติดกับถนนสาธารณะถึงสองด้านเลยนะครับ เป็นแปลงนี้นะครับ แปลงนี้เป็นแปลงที่ดินที่ซื้อได้ทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนในราคาเดียวกันเลยนะครับ สวัสดีครับ พบกันอีกหนึ่งคลิปครับกับผมวิทยาทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพามาชมที่ดินนะครับที่เป็นแปลงที่ดินที่ซื้อได้ทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนในราคาเดียวกันเลยนะครับ แปลงที่ดินก็อยู่ติดกับถนน ด้านหน้าแปลงที่ดินเป็นถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก ขนาดสองช่องทางการจราจรมีความกว้างมากๆนะครับ ถนนคอนกรีตตรงนี้กว้างประมาณแปดเมตรเลย รถยนต์วิ่งสวนทางเข้าออกมายังหน้าแปลงที่ดินได้อย่างสะดวกมากๆนะครับ แปลงนี้นะครับอยู่ใกล้ๆกับถนนเส้นหลักก็คือถนนหมายเลข หกศูนย์หนึ่งเก้า นะครับทางหลวง ชนบทนะครับ เส้นจากอำเภอโนนสูงไปยังอำเภอโนนไทยนะครับ แปลงนี้อยู่ห่างจาก ถนนเส้นนั้นมาประมาณแค่ เจ็ดร้อย เมตรเท่านั้นเองนะครับ แปลงที่ดินก็คือแปลงแปลงนี้นะครับ เป็นแปลงที่อยู่ด้านหน้าของผมเองนี้เลยนะครับ เป็นแปลงที่ดินที่อยู่ติดกับถนนสาธารณะถึงสองด้านเลยนะครับ เป็นแปลงนี้นะครับ แปลงนี้ อยู่ติดกับถนนสาธารณะถึงสองด้านนะครับด้านหน้าอยู่ติดกับถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก นะครับมีหน้าแปลงกว้างอยู่ติดกับถนนคอนกรีตเสริมเหล็กทางด้านทิศตะวันตกมีความกว้างอยู่ที่ ยี่สิบแปด เมตรนะครับและทางด้าน ทิศใต้นะครับอยู่ติดกับถนนดินถนนดินมีความกว้างอยู่ที่ ห้า เมตรนะครับ แปลงที่ดินของเราก็มีหน้ากว้างอยู่ติดกับถนนดินทางฝั่งทิศใต้ตรงนี้อยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด เมตรนะครับสำหรับเอกสารสิทธิ์นะครับเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับอยู่ระหว่างการรอรับโฉนดฉบับใบแบ่งแยกนะครับ แปลงที่ดินแปลงนี้เป็นแปลงใหญ่นะครับเจ้าของได้ทำการรังวัด เพื่อทำการแบ่งแยกเป็นแปลงเล็กออกมานะครับ อ ตอนนี้อยู่ระหว่างการรอรับโฉนดฉบับใบแบ่งแยกคาดว่าจะใช้ระยะเวลาไม่น่าจะเกิน หนึ่งถึงสอง เดือนนะครับก็จะได้โฉนดฉบับใบแบ่งแยกเป็นที่เรียบร้อยนะครับแปลงนี้นะครับสามารถที่จะ ซื้อเป็นเงินสดได้นะครับแล้วก็ซื้อเป็นเงินผ่อนได้การซื้อก็การโอนกรรมสิทธิ์ต่อกันก็เราได้รับโฉนดเมื่อไหร่เราก็จะทำการโอนกรรมสิทธิ์ให้เลยนะครับ การผ่อนชำระ ในส่วนของการชำระก็สามารถที่ผ่อนชำระได้ภายในระยะเวลา สิบสอง งวดหรือว่าหนึ่งปี นะครับคือทำสัญญาวางเงิน ผ่อนชำระงวดแรก นะครับพร้อมกับการทำสัญญาก็เหลืออีกสิบเอ็ดงวดนะครับก็เราไปปิดจบ ภายในไปงวดที่สิบสองในส่วนของเงินที่ส่วนที่เหลือทั้งหมดนะครับ พร้อมกับวันโอนกรรมสิทธิ์ได้เลยนะครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับที่ผมนำเสนออยู่นี่ก็คือเป็นแปลงที่ดินที่ มีเนื้อที่รวมอยู่ที่ หนึ่งไร่เต็มนะครับเจ้าของเสนอขายยกแปลงทั้งราคาเงินสดและเงินผ่อนนะครับอยู่ที่ราคา ห้าแสน บาทเท่านั้นเองนะครับ ซื้อเงินสด ก็ได้ซื้อเป็นเงินผ่อนก็ได้นะครับโดยไม่มีดอกเบี้ยไม่คิดดอกเบี้ยแต่ใดๆเลยนะครับ ในราคา ห้าแสน บาทผ่อนชำระได้หนึ่งปีด้วยนะครับ ทำสัญญางวดแรกสามารถเข้ามาใช้ประโยชน์ในพื้นที่ได้เลยนะครับตอนนี้กำลัง ทำการเคลียร์ลิงในส่วนต่างๆ ออกให้เห็นเป็นรูปแปลงชัดเจนนะครับ ทางทีมงานของเรานะครับได้ทำการบินโดรน ถ่ายทำนะครับให้ท่านได้เห็นรูปแปลงแล้วก็เห็นได้เห็นภาพบรรยากาศบริเวณรอบๆของแปลงที่ดินของเรานะครับ ว่าเป็นแปลงลักษณะแบบไหนนะครับสามารถที่จะเดินทางเข้ามาดูแปลงที่ดินของเราได้ด้วยตนเองได้ด้วยนะครับทางเราจะทำการ ปักหมุดแนบพิกัดไว้ใต้คลิปวิดีโอที่เราได้ถ่ายทำไว้นี้นะครับ แปลงนี้นะครับตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ของ บ้านดอนนาดหมู่ที่สิบสอง ตำบลเมืองปราสาทอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมา นะครับเป็นแปลงที่ดินที่อยู่ห่างจากตัวองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองปราสาทมาประมาณ หก กิโลเมตรนะครับห่างจากตัวอำเภอโนนสูงมาประมาณ สิบสี่ กิโลเมตรห่างจากตัวเมืองโคราชมาประมาณ ยี่สิบสี่ กิโลเมตร นะครับแล้วก็ห่างจากตัวกรุงเทพมหานครมาประมาณ สองร้อยหกสิบ กิโลเมตรนะครับแปลงที่ดินไม่มีประวัติน้ำท่วมนะครับอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลมากๆถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมตรเลยนะครับไม่มีประวัติน้ำท่วมนะครับมีไฟฟ้าอยู่หน้าแปลงที่ดินนะครับเพื่อนบ้านไฟฟ้าประปาอยู่หน้าแปลงที่ดินนะครับเป็นที่ดินทำเลดีมากๆไม่แออัดชุมชนไม่มีแออัดนะครับแล้วก็ไม่เปลี่ยวนะครับบรรยากาศดี ไม่มีมลภาวะทางกลิ่นเสียง นะครับไม่มีนะครับ พื้นที่ปัจจุบันเป็นที่นานะครับอยู่ต่ำกว่าระดับพื้นถนนประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตรนะครับสามารถที่จะ นำดินมาถมในช่วงฤดูแล้งเพื่อทำการปลูกสร้างบ้านบ้านพักอาศัย ขุดลอกเป็นโคกหนองนาก็ได้นะครับหรือจะซื้อเก็บไว้ให้เป็นทรัพย์สมบัติให้กับลูกกับหลานก็ได้ นะครับ หากท่านใดสนใจที่ดินแปลงนี้นะครับก็โทรมาสอบสอบถามนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หก สี่ นะครับหรือจะแอดไลน์เพิ่มเพื่อนมาเพื่อขอดูเอกสารต่างๆหรือว่ารายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมได้ทาง ไลน์ ไอ ดี นะครับ แอท พี เอ เค ไอ เอ็น เก้า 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 อย่าลืมมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมและทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะ นะครับก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกับผมวิทยาได้ใหม่นะครับในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ